โอ้โห เปิดคลิปมาก็สัมผัสได้ถึงความสวยสง่าเลย Miss Universe เดินเข้ามาถึงหน้า backdrop ของงาน seventy-fourth Miss Universe Thailand ที่โรงแรมชาเทรียม เธอคนนี้มาในชุดราตรีสีดำสนิทที่ดูหรูหรามากๆ เกล้าผมมวยสูงโชว์ลำคอ เธอยกมือไหว้ทักทายคนรอบข้างอย่างนอบน้อม ไม่เหมือนก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมคะ จังหวะนั้นเองก็มีผู้บริหารที่มาต้อนรับ เดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับถือพวงมาลัยมะลิสีขาวพวงใหญ่มาด้วย เขาค่อยๆยื่นพวงมาลัยให้เธอ เพื่อเป็นการต้อนรับ เธอก็ยื่นมือไปรับอย่างนุ่มนวลเลยทีเดียวค่ะ มีคนแถวนั้นบอกกันว่า ยิ้มของเธอดูมีความสุขมากๆ หลังจากรับพวงมาลัยแล้ว เธอก็ถือพวงมาลัยไว้ แล้วก็มายืนให้พี่ๆสื่อมวลชน และคนที่อยู่ตรงนั้นได้ถ่ายรูปคู่กัน มีคนถือกล้องถือมือถือรอถ่ายเยอะเลย เธอก็โปรยยิ้มหวานๆสู้กล้อง ดูเป็นมืออาชีพและสวยงามมาก พอถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก็ยกมือไหว้ลากันอีกครั้งหนึ่ง เป็นการให้เกียรติกันที่น่ารักมากๆ แต่โมเมนต์ที่พีคที่สุดกำลังจะมา ตอนที่เธอกำลังจะเดินนี่เอง จู่ๆก็มีเสียงเพลงจังหวะสนุกๆดังกระหึ่มขึ้นมาเลย เหมือนเป็นเพลงเชียร์จากกัมพูชา พร้อมกับเสียงคนแถวนั้นที่ตะโกนเชียร์ ว้าว วู้ กันดังสนั่น พอเธอได้ยินเสียงเพลงและเสียงเชียร์ เธอก็หันกลับมายิ้มกว้างทันที ดูออกเลยว่าเธอดีใจและตื่นเต้นมากๆ ที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นขนาดนี้ และอีกคลิป Miss Universe ยืนอยู่หน้า backdrop เดิมเลย แต่คู่ที่ยืนด้วยนะสิ โอ้โห เป็นสุภาพบุรุษที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีในวงการนางงามไทยเลย บอสของเรานั่นเองค่ะ ดูอารมณ์ดีสุดๆ ทั้งสองคนกำลังถือของที่ระลึกชิ้นหนึ่งด้วยกัน เป็นกรอบรูปสีขาว ที่ข้างในดูเหมือนจะเป็นดอกไม้สวยๆ ที่จัดเรียงไว้อย่างน่ารักเลยล่ะ พวกเขากำลังยืนโพสท่าให้กล้องถ่ายรูปกัน ทั้งคู่ดูตั้งใจให้พี่ๆตากล้องเก็บภาพโมเมนต์นี้ บรรยากาศเหมือนเป็นการต้อนรับและมอบของที่ระลึกให้กันอย่างเป็นทางการเลยนะ ดูเป็นทางการเชียวล่ะค่ะ คือแบบว่าคอมเมนต์ถล่มทลายไปที่เพลงประกอบคลิปกันหมดเลย มีแต่คนเข้ามาพิมพ์แซวว่าชอบเพลง เสิร์ฟเพลง สิบทับสิบทับสิบ เพลงที่ใช้ช่างเข้ากับสถานการณ์อะไรขนาดนี้ คือมันจังหวะโบ๊ะบะมากๆ จนคนขำกันไม่ไหว แม้แต่เพื่อนบ้านเราเข้ามาเห็น ยังบอกเลยว่า I love song so much thank you for this song โอ้ย ทีนี้พอเพลงมันชงมาแบบนี้ คนก็เลยยิ่งนึกถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้กันใหญ่เลย หลายคนยังจำวีรกรรมของเธอได้แม่นมากๆ คอมเมนต์ที่มาแรงสุดๆ ก็คือการขุดประโยคเด็ดของเธอขึ้นมา อย่างเช่น Don't Thai to me I still remember ฉันยังจำได้นะ ประโยคอย่ามาไทยกับฉัน หรือบางคนก็แซวแรงไปอีกว่า Don't Thai to me equal I want to be Thai and will go to Thailand ประมาณว่าปากบอกอย่าไทยแต่สุดท้ายก็มาไทย แอะแอะคอมเมนต์ในบรรยากาศก็เลยมีหลายอารมณ์มากๆเลย มีทั้งคนที่รู้สึกว่า กล้าที่จะมานะ ช่างกล้าเนาะ หรือบางคนก็ดูจะไม่อยากให้สนใจมากบอกว่า ขอให้สื่อไทยอย่าให้แสงนางเถอะ ไม่ได้ว่าอะไรนะงับ แต่ให้แสงมันแบบนี้ไงเลยได้ใจ มีคนเปรียบเปรยแบบเจ็บๆว่า คนไทยสุดท้ายก็ใจดีกับงู หรือกังวลว่าประกวดเสร็จกลับบ้านเขาเขาชมไทยแน่นอน คนก็เลยไปวิเคราะห์สีหน้าท่าทางของเธอกันใหญ่เลย บอกว่าเธอดูยิ้มได้แบบไม่สุด ฮ่าฮ่าฮ่านางดูฝืน ดูกังวลเนอะ ดูเกรงๆนะคะ หรือแม้แต่จินตนาการความรู้สึกเธอไปเลยว่า ในใจเต้นตุ๊บๆ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันว่ากลัวโดนอุบ <laughs> รอมพักสอง แต่ในมุมที่soft ลงมาก็มีนะ มีคนนึงบอกว่าชีมีความพยายามนะ คนไทยให้โอกาสชีหน่อยไหม ซึ่งคอมเมนต์นี้คนก็เข้ามากดถูกใจเยอะมากเหมือนกัน เป็นการเปิดประเด็นว่า เออ ไหนๆก็มาแล้ว ลองให้โอกาสดูไหม แล้วก็มีคนช่างสังเกตที่ไปโฟกัสเรื่องชุดที่เธอใส่ ชมว่าชีศึกษาดีง่ะ ใส่ชุดดำ เหมือนเป็นการชมว่าเธอยังรู้กาลเทศะ เลือกชุดดำมา หรือบางคนก็พูดแบบติดตลกว่า ก็ถือว่าดีที่ไม่ใส่ชุดไทย แอบแซะเบาๆว่ารอดไปนะที่ไม่ใส่ชุดไทยมา แต่ท่ามกลางความเห็นที่หลากหลาย ก็มีเพื่อนบ้านชาวกัมพูชาเข้ามาขอบคุณคนไทยด้วยนะ พิมพ์ว่า thank you Thai for support Miss Universe Cambodia และก็มีคนไทยที่เข้าไปตอบรับอย่างสุภาพว่า ยินดีต้อนรับ ขอให้ประกวดให้สนุกไม่ต้องกังวล เพราะคนไทยมีวัฒนธรรมพอ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าบ้านที่ดี แต่เรื่องที่หลายคนรอดูและลุ้นกันต่อก็คือ เรื่องชุดนี่แหละ มีคนแซวว่า นึกว่าจะใส่สไบผิดหวังอ่ะ หรือถามว่าอยากเห็นนางโปรโมทชุดไทย ซึ่งเจ้าของคลิปก็มาตอบเป็นนัยว่าเร็วๆนี้ ยิ่งทำให้คนอยากรู้ไปอีก แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายไว้ว่า ชุดประจำชาติจะเป็นชุดอะไรนะ โอ้โห แค่วันแรกยังสนุกขนาดนี้ต้องตามดูยาวๆเลย
และมาดูวันนี้เลยค่ะ คลิปนี้มาแบบใกล้ชิดสุดๆเลย Miss Universe มาเองเลยจ้า เธออยู่ในห้องพักแน่ๆ ลุคนี้คือสวยฉ่ำมาก เมคอัพจัดเต็ม ตา smoky eyes คมกริบ แก้มปัดสีชมพูละเรื่อ ปากสีแดงสดใส ผมเกล้ามวยสูง แล้วก็ใส่ต่างหูคู่ใหญ่ที่ดูอลังการมาก เธอยังสวมใส่สะพายอยู่นะ เปิดคลิปมา เธอก็โพสท่าสู้กล้องแบบน่ารักไม่ไหว เอามือสองข้างมาประคบไว้ที่แก้ม แล้วก็ยิ้มหวาน ฉีกยิ้มกว้างโชว์ฟันสวยเลย จากนั้นเธอก็ค่อยๆหรี่ตาลงนิดนึง ทำปากจู๋เล็กน้อย โอ๊ย น่ารัก แล้วก็เหลือบมองไปทางซ้ายทีขวาที เหมือนกำลังเล่นกับกล้องอยู่เลย ยังไม่พอนะ เธอก็เปลี่ยนท่าอีกนิดหน่อย เอามือลงมาวางไว้ใต้คางแทน แล้วก็ขยิบตาข้างหนึ่งให้กล้อง เหมือนเป็นการส่งวิ้งให้แฟนๆที่ดูอยู่ หยอดเสน่ห์เก่งมาก หลังจากโพสท่าน่ารักน่ารักไปสักพัก คลิปก็ตัดมาที่เธอกำลังพูดคุย ดูเหมือนเธอกำลังตอบคำถามหรือพูดคุยกับแฟนๆ ผ่านไลฟ์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เธอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ เธอกำลังแจ้งกำหนดการสำคัญให้แฟนๆ ได้รู้ เธอบอกว่ารอบ final วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ แล้วก็รอบ prelim วันที่ สิบเก้า ชัดเจนมาก จากนั้นเธอก็เหมือนจะอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับ เธอบอกว่า Queen rooting for you มีคนมาเชียร์เธอ แล้วเธอก็อ่านอีกคอมเมนต์ที่พูดถึงเพื่อนนางงามจากอินเดีย เธอก็ยิ้มแล้วพูดว่า Oh my god น่ารักจัง ขอบคุณมากๆ เธอดูดีใจนะ แล้วเธอก็พูดตอบกลับไปอย่างน่ารักเลยว่า ฉันก็ขออวยพรให้ Queen Indian นางงามอินเดีย โชคดีเหมือนกัน แล้วเธอก็ทิ้งท้ายว่า แทบรอไม่ไหวที่จะได้เจอตัวจริงของเธอเหมือนกัน เป็นโมเมนต์ที่ดูเป็นกันเองและน่ารักมากๆเลย
ระหว่างที่เธอยืนอยู่ในโถงทางเดินของโรงแรมที่ดูหรูหรามากๆ เธอเดินมาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสื่อหรือกูรูนางงามคนสำคัญเลย อ๋อ มิสโซโซโลจีนั่นเอง เขากำลังถือมือถือเหมือนกำลังไลฟ์สดอยู่ พอเขาเห็นเธอ เขาก็ทักทายขึ้นมาก่อนเลยว่า the beautiful แล้วก็บอกเธอว่า เรากำลังไลฟ์กับมิสโซโซโลจีอยู่นะ เธอก็ยิ้มกว้างแล้วก็หัวเราะเบาๆตอบกลับไปว่า ดีใจที่ได้เจอเหมือนกัน ดูเป็นกันเองมากๆ เขาก็เลยเริ่มสัมภาษณ์เธอเลยถามว่า เมื่อวานเดินทางมาเป็นยังไงบ้าง เธอก็ตอบอย่างสดใสว่า การเดินทางราบรื่นดีมากค่ะ ทุกอย่างโอเคเลย แล้วเธอก็เล่าด้วยความตื่นเต้นว่า เธอดีใจที่จะได้เจอกับ Queen ลาวส์นางงามลาวมากๆ เหมือนเธอเพิ่งไปเจอเขาในรอบ final ที่นู่นมา แล้วมาเจอกันที่นี่อีก มันเหมือนเป็นพรเลย คนสัมภาษณ์ก็ชมชุดเธอไม่หยุดว่า ชุดสวยมาก เธอก็ยิ้มเขินๆแล้วบอกว่า ขอบคุณค่ะ เขาเลยถามต่อว่า แล้วการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง เธอบอกว่า ทุกอย่างยอดเยี่ยมและราบรื่นดี ที่นี่ต้อนรับพวกเราดีมาก คนสัมภาษณ์บอกเธอว่า พวกเราดีใจมากที่ได้เจอเธอนะ เธอก็ตอบกลับไปทันทีเลยว่า ฉันก็ดีใจมาก พวกคุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย โอ้โห ดูเธอตอบแบบนี้ แม่เจ้า คนสัมภาษณ์ก็เลยให้กำลังใจเธอไปชุดใหญ่เลยว่า ไม่ใช่แค่พวกเรานะ แต่ The Universe ทั้งหมดกำลังเชียร์เธออยู่ เธอคงปลื้มมากๆ ได้แต่ยิ้มแล้วก็พูดขอบคุณมากๆ สุดท้ายไหว้สวยๆ เพื่อเป็นการขอบคุณและลาก่อน แล้วเธอก็ยิ้มหวานเดินจากไปทางที่มีตากล้อง และคนอื่นๆ รอกันอยู่เต็มเลย เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกบรรยากาศอบอุ่นเหมือนกับที่เธอพูดหรือเปล่า มาคอมเมนต์กันหน่อยเร็ว จุ๊บจุ๊บ